ก็ ถือว่าเด็กทำได้ดีในเรื่องของการเตรียม แทคติคอลมาอะไรเงี้ยที่จะเล่นกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆเกมมันน่าจะ อะไร ถ้ายังไม่ได้ประตูนะมันก็ยังมีโอกาสที่เราจะครองเกมแล้วก็เล่นตามแท็กติกเราอยู่ได้ตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ press บ้างไม่ press บ้างมันก็เราก็เตรียมแท็กติกมาอยู่แล้วแต่พอได้ประตูขึ้นนำเร็วอ่ะเกม ของท่าเรือก็พยายามที่จะขึ้นมากดดันแล้วพยายามเปิดพื้นที่แบ็คสองข้างมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมที่เราจะต้องปล่อยผู้เล่นวิ่งตามแบ็คเขาอะไรเงี้ยเพื่อ follow ตามอะไรเงี้ยด้วยแท็กติกมันก็เลยทำให้เหมือนดูว่าเฮ้ยมันก็เราต้องกลับไปเล่นเกมรับตั้งเกมรับแต่เราพยายามที่จะหาจังหวะที่มากดดันเพื่อให้จะเห็นว่าครึ่งหลังพอเริ่มปุ๊บเราพยายามที่จะตั้ง shape เพื่อจะกดดันคู่ต่อสู้ตั้งแต่อะไรเงี้ยเพื่อให้เราไม่เสียเปรียบในแดนสุดท้ายที่จะโดน cross อะไรเงี้ยทีนี้ท่าเรือเองก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาเกมรุกมากขึ้นเยอะเลยมันก็เลยเป็นเรื่องของแท็กติกที่เราจะต้องมีคนที่จะเข้าไปปิดพื้นที่ตามคู่ตามอะไรเงี้ยมันก็เลยต้อง เห็นเป็นภาพที่แต่เกม transition ที่เกิดขึ้นในสนามเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนประตูได้ถ้าเผื่อเราทำได้โอกาสที่เกมมันจะพาเราได้มันก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ชมเชยน้องๆที่พยายามที่เล่นเตะนาทีถี่มาแล้วก็รักษาเรื่องของคุณภาพการเล่นได้ดีอะไรเงี้ยจริงๆเราเห็นแมตช์แบบนี้ที่ถี่เราก็เล่นด้วยความเขาเรียกอะไรมีห่วงอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของพละกำลังที่จะต้องใช้ในแมตช์นี้แล้วต้องไปเจอแมตช์หน้าแล้วก็ต้องไปเจอที่ฉีอะไรเงี้ยมันก็เลยต้อง เหมือนใส่ไม่สุดต้อง balance ให้เหมาะสมเพื่อจะเก็บไปเล่นกับที่ฉีแต่ว่าพอเห็นวันนี้แล้วนักเตะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ แมตช์กับที่ฉีเราต้องวางแผนให้ดีอะไรเงี้ย ปิงยังไม่แน่ใจแต่ว่าปิ้นน่าจะกล้ามเนื้อกระตุกนะ ปิง ครับก็อย่างที่เห็นแหละว่าพอเราเจอเกมแมตช์ถี่เนี่ยด้วยสภาพสนามที่เราไปเล่นกับนครศรีก็ต้องใช้พลังงานเยอะกับสภาพสนามนะแล้วก็มาเจอสนามวันฝนตกอีกก็ต้องใช้การ เขาเรียกอะไร ก้าวที่จะเล่นกับสนามแบบอย่างเงี้ยมันต้องใช้พละกำลังเยอะมันก็เลยเกิด overload ในบางคนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เห็นว่าเด็กก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ง่ายด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องไปฟื้นฟูแล้วก็ recovery แล้วก็ ไม่นะเพราะว่าเรามีกังวลอยู่ตลอดเวลาเราบอกตั้งแต่ต้น pre-season แล้วต้นฤดูกาลแล้วว่าตั้งแต่เราเข้ารอบแบ่งกลุ่ม ด้วยความที่เคยเป็นนักเตะมา แล้วก็เป็นโค้ชมากับทีมหนึ่งที่ไปเล่น AFC เรารู้อยู่แล้วว่ามันเหนื่อยหนักหนาสาหัสขนาดไหนในการที่จะ เล่นในแมตช์ถี่แต่ละเดือนแล้วก็มีบอลถ้วย2ถ้วยบอลลีกแล้วก็อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น3วันเตะทีเดินทางกลับไปกลับมาแล้วบอลถ้วยอะไรเงี้ยมันเรารู้อยู่แล้วว่ามันเหนื่อยแล้วก็ แต่ละคนก็ต้องการผลการแข่งขันที่ดีตลอดทุกนัดเพราะว่าเราเป็นทีมใหญ่ มันไม่สามารถที่ rotation แล้ว ปล่อยผลการแข่งขันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการบริหาร balance มันต้องเหนื่อยมันต้องหนักหลายๆอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้ plan ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยปีนี้ เราจะลุ้นแชมป์เต็มตัวเพราะว่ามันมี AFC เข้ามาอะไรเงี้ยทุกคนแต่พอถึงตอนนี้มันเหมือนเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราสามารถทำผลงานได้ดีแล้วเด็กก็ ตอบสนองเรื่องของ การเล่นได้ดีอะไรเงี้ยดังนั้นในระยะยาวอ่ะมันต้องเกิดผลกระทบแน่นอนเราก็จะเห็นแล้วว่าเราเจ็บไป 2-3 ตัวแล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละคือปัจจัยที่จะทำให้ โอกาสที่เราจะหลุดเส้นทางมันก็มีแต่ว่าเราพยายามมุ่งมั่นที่จะ ไปสู่เส้นทางเพื่อเอาแชมป์ให้ได้ในทุกๆรายการอะไรเงี้ย เดิมครับก็เยอะเหมือนเดิมทุกปีแต่ถามว่า ก็มีผลกระทบไหมทุกปีก็อาจจะมีบ้างแหละเพราะว่า พอเราเก็บไปทีมชาติเยอะเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวในเรื่องของแท็กติกได้มากพอสมควรทำความเข้าใจกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคผู้เล่นเหล่านี้ก็เข้าใจในเรื่องของแท็กติกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ห่วงเรื่องการบาดเจ็บที่จะกลับมาด้วยแล้วก็ อะไรการล้าหรืออะไรเงี้ยก็มันจะสะสมเพราะว่าเราเล่นในนี้มันนานๆแต่ว่าโอเคเพื่อชาติเราก็ปล่อยนักเตะให้ไปทำหน้าที่เต็มที่แหละแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะกลับมาด้วยสภาพร่างกายที่ปกติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแค่นั้นเองเพื่อให้ squad ของเรามันไม่ถูกจำกัดอะไรเงี้ย จากที่ประเมินสถานการณ์เห็นนะก็กล้ามเนื้อกระตุกครับมันก็ผมว่าไม่น่าจะหายทันนะ น่าจะฉีกครับ ต้องใช้เวลา แต่ก็ต้องเช็คพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะเขาจะไปตรวจมาอะไร ทุกปีอยู่แล้วเป็นทุกครั้งอยู่แล้วเพราะว่ามันห่างเกมห่างจากทีมกันไปอะไรเงี้ยพอกลับมามันก็จะมีเรื่องของการปรับจังหวะการเล่นไม่ smooth หรือ ความสัมพันธ์ในการเล่นมันไม่ต่อเนื่องอะไรเงี้ยหรือความมั่นใจต่อ แมตช์ที่เราชนะแล้วพอหยุดไปกลับมาปุ๊บมันก็ feeling มันจะคนละแบบอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันต่อเนื่องมันอาจจะคิดตรงนี้ได้แล้ว เข้าใจแท็กติกเข้าใจเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ความมั่นใจ อะไรเงี้ยมันก็ยังมีผลแต่พอหยุดอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของปกติของบอลลีกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องบริหารจัดการให้นักเตะ เล่นได้เหมือนเดิมแล้วก็ smooth ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วทำความเข้าใจให้ได้ก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น จริงๆจาดี้อ่ะ ถ้าอยู่ใน squad ที่เป็นทีมอ่ะเราก็ว่าอย่างนิวทิติพันธ์ยังอยู่เนี่ยจาดี้มีโอกาสที่จะสอดแทรกในตำแหน่งของเกมตัวรุกด้านข้างทั้งสองข้างอะไรเงี้ยเพื่อจะสอดแทรกเพื่อเป็นตัวหลักอะไรเงี้ยหรือบางครั้ง มันมีแท็กติกในการใช้อยู่แล้วที่เอาจาดี้เข้ามาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจาดี้จะเป็นตัวแปรของทีมที่จะสามารถเล่นได้ทั้ง นิวทิติพันธ์แล้วก็อาจจะขึ้นไปเล่นหน้าคู่เพราะว่าด้วยแท็กติกของนิวทิติพันธ์ ทิติพันธ์จะเข้าใจเรื่องของรายละเอียดแท็กติกค่อนข้างพอสมควรการ balance ตำแหน่งแล้วก็การ เคลื่อนตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าจาดี้ด้วย character เขาจะเป็นตัวรุกจ๋าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการวาง position ให้เขาเหมาะกับเกมแต่ละเกมน่ะมันสำคัญมากๆ
Actually.
ผู้บริหารบ้างแล้วว่าเรื่องการเสริมตัวผู้เล่นในตำแหน่งที่เราขาดหายไปเงี้ยว่าเราจะหาใครที่เหมาะสมในการที่จะมาเล่นในตำแหน่งของ นิว ฐิพันธ์ หรือในตำแหน่งของตัวริมเส้นที่อาจจะเกิดการบาดเจ็บขึ้นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นปิ้นเป็นมามูดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็พยายามปรับเรื่องของความเข้าใจเกมของจาดี้ให้สามารถเล่นได้หลายๆตำแหน่งเพราะว่าเขาเป็นตัวแปรที่จะเล่นตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นั่นคือจุดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของ character จาดี้จะทำให้เราต้องปรับวิธีการพอสมควรที่จะทำความเข้าใจเพื่อให้ balance ของทีมมันได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเสริมตัวผู้เล่นแน่นอนในเลข2อะไรเงี้ย